นี่พี่น้อง ไปบ่ได้ตัวนี้ ไปบ่ได้
เทว่าแบบ
พาพี่น้องบรรยากาศ
เช้านี้ที่ เช้านี้ที่จอมเทียนค่ะพี่น้อง
ปีนี้ว่านึกว่าเช้านี้ที่หมอชิต
เช้านี้ที่จอมเทียน มาค่ะเขามาว่าเป็นหนึ่งกำลังปะ มึงเอานั้นออกแล้วมึง
มาทะเลพี่น้อง มาริม ริมเล ริมเล
โอ้ยเสียสภาพไม่มีหรือน้ำทะเลค่ะ
เฮ้ยอย่าว่าเถาะเอา
แต่ไม่ค่อยเด็ดทะเลบ่ลูก
อ่าบรรยากาศ
ป่าละเปกระดอ เขาไม่เล่นทะเล
บรรยากาศยามเช้า
เป๊ะปังอรังนีอุ้ยพี่จังกับเธออันนี้เนาะ เป็นวิวแบบ ตัวแม่ทิพฟ้าอย่างนี้เนาะแบบเออ
เออ
ลูกขอดังก็เพื่อนอีกก็ได้
ได้ละ
เป็นหยังนั่งนำเพิ่น
นั่งอยู่นี่เพื่อน
กว้างกว้างเต็มอยู่มามานั่งแหย่หยังเพิ่นสิว่า
ปูสาดแน่
เออเดี๋ยวจั่งปูเดี๋ยวย่างชมบรรยากาศก่อน
บัวปูเดนกพิราบมาจิกหน้าได้ลูก
เออ
แต่ว่าให้โดนพัก
มา
แต่ว่าหน้าเจ้าของ
ก่อน
เอาเล่นน้ำแล้วพายน้ำเล่นน้ำ
สวยติบุ อืม
มาค่ะพี่น้อง
เจ๊ตัวไปไสล่ะ
กูไปหาแล้วกินแบบประวัติคุณละ
แม่แล้วเบาหวานสอน
เจ๊ตัวหิวบ่
เวลาลงอุ้ย เขายังมาพออยู่ก่อน
เมื่อคืนนี้เลิกตีสี่พี่น้อง เมื่อคืนนี้เลิก เลิกตีสี่บัดนี้ก็เลยพากันล่วงมา ชายทะเล พาสาวลำดวนมารับ รับลมเล
ค่ะ
เขาเจ้าตีวอลเลย์ เจ๊เสกตั่วนั่นแหม นี่ ไปชั้นสิบสาม เออ อย่าฟ้าวนะอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวให้นางเห็น สวย
บอ เออจำได้แล้วจำได้แล้วบูหันอ่ะ บูหันเป็นบอแม่ <laughs>
สวยมากเลย
ไอสตอรี่น้ำแน่
วันเกิดก็ผ่านพ้นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
สวยสวย
ไก่ขอกราบขอบพระคุณทุกคำอวยพรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบพระคุณทุกคำอวยพรที่พี่น้องอวยพรวันเกิดให้นะครับ ขอบคุณหลายๆ
เลยค่ะขอบคุณรางวัลนำใจด้วยนะคะจากแม่ๆทุกคนนะคะ
นะครับ
ที่คอยหักคอยเป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่น้องขอบคุณมากค่ะ
อู้ยสองเพิ่นถ่ายรูปถ่ายใจ ทะเล อย่า อย่าคิดสั้น อย่าคิดสั้น ขึ้นมา บรรยากาศดีดีครับ ยามเช้า อั่น พระอาทิตย์ขึ้นยามใด พระอาทิตย์ขึ้นตอนอยู่ อั่น ฝั่งทางใดบุนี่พี่น้อง
น่ารักมากอาจารย์ของให้
ขอบคุณกำลังใจที่พี่น้องมีให้เด้อครับ สำหรับวันเกิดนะครับ ไก่ดีใจ ดีใจแรงนะครับ บ่คิดว่าสิมีคนรักแพงเบิ่งแยงไก่หลายคักปานนี้ เอาอีหลีเดะครับพี่น้อง บ่คิดว่าสิมีคนรักคนแพงหลายคักปานนี้ ดีใจหลายครับ ขอบคุณหลายหลาย ไก่ก็บ่มีหยังที่สิตอบแทนเด้อครับ จักสิหาหยังมาตอบแทน จั่งสิสะสมกับ อ่า เอื้อยอ้ายน้องนุ่ง พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยส่งให้กำลังใจ นี่
นี่
หน้ายังแต่ง
เป็นนอนค่ะ
ยังหน้าแต่งอยู่คือเก่าอยู่
บูมแมลง
ยังเต็มยังเนี่ยอยู่เหมือนเหมือนเราว่าเออเรา
ถ่ายบูมแมลง
จ้าเลยแต่ตอนนี้
มาแอบถ่ายรูปถ่ายใจ
แต่ตอนนี้หิวข้าวอยู่นะยังยัง
หิวนั่นน่ะ
เจสุปกรณ์โทรมาแล้ว
ซึ่งมัน
อยู่ร้านใด
อยู่ร้านร้านเก่าบอก
ฮัลโหลค่ะอยู่ทะเลค่ะ มีอย่างแน่
เอาปิ้งไก่หนึ่ง
อั่งเปาไปแล้วแม่นบ่
นี่เป่านอนว่าไหม
เอ้า มาสินอน
นอนที่รถ หรือนอนที่รถคนตกนอน
บอบปูบวงนี้ได้บออยาก
นี่ตำบักฮุงบอเออส้มตำตำป่า
ตำป่าปิ้งไก่
บ่เผ็ดเลยเด้อคือกินเผ็ดบ่ได้เลยตอนนี้
โมโมแมนจะเฝ้า
ลิ้น ลิ้นบางลิ้นชาแรง
เขาเขาชอบว่าอยู่อยู่เดี๋ยวย่างไปเดี๋ยวย่างไปแป๊บนึงล่ะ
เดินไปไหมค่ะ
ลาแม่
ชมเลย
อุ้ยพี่รอตัวป้าบอมโหจำครับโอ้โหมองด่าเธอเนี้ยหรอมา
แม่นหยังบัดนี้
กินข้าวค่ะพี่น้องเบาหวานขึ้น
มาได้
มือกูกอดกันสมสู่
อย่าฟ้าวสมสู่
บอกหนาอันนี้เขาคือหมัดเอะคนในจมูกจะไปล่ะ
พู้นเลย เสียง ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งจมูก
มึง
เบิ่งดัง
นี่แม่หน้าผากว่ายั่งมันยังไงหน้าผากฟังหนึ่งว่ายั่งยังแล้ว
ก็เป็นอย่างเขาหมัดไว้ก่อน
เนี่ยยามมื้อเช้า
บรรยากาศดีแฮงอ่ะ
ก็สิเป็นจั่งซี้เนาะ ก็สิเงียบมิดซีรีส์แม่นบ่
แม่ ไม่แต่ว่าแต่ก่อนนะคนจะไม่ค่อยมาแถวนี้นะยายตอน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 เช้าจะไปฉันอยู่นะจะไม่ค่อยมีคน ตอนนี้ปุ๊บอ่าวันหยุดเนาะ แบบอยากพักผ่อนหย่อนใจนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าเราจะไปขอเล่นวอลเลย์กับเขานะคะพี่น้องเราว่าคุณจะกล้าเล่นบ่กล้าละมีเกมไปอยู่
ไผ โอ้บ่เล่น
ก็เล่นอยู่
เมื่อย
เรามันโดดบ่ขึ้นในกินซ้ายมันโดด
ก็เล่นแล้วได้เล่น งวดก่อนน่ะมาเล่นเล่นเซตหนึ่ง
สกิดแต่จะมากิน อันนี้แขนเลิศคอใจกระดาษ
ปวดโพ
คุณลูกผิวค่ะ
แต่ว่าแสบเด้นี่แม่
มื้อแลงเราเล่นอยู่ไสเกาะ
ลืมบอก
มื้อแลงนี่
เคยเล่น
เล่นอยู่ สนามตลาดหัวสนามบิน
มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ค่ะตลาดหัวสนามบินค่ะอยู่เครือสหพัฒน์
เครือสหพัฒน์
อยู่ข้างปั๊มปตทค่ะ
ข้างปั๊มปอตท
แม่น
อำเภอศรีราชาบ่
แม่ค่ะอำเภอศรีราชา
จังหวัดชลบุรีนะครับมื้อแลงอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อครับเด้อตอนนี้ก็พากันมา รับรับลมข้าง
ครับ
เป็นบรรยากาศ
อ่ารับบรรยากาศตอนเช้า
ริมทะเล แล้วก็สิพากันไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ แล้วก็สิเดินทางกันไปต่อ
อันนี้ก็ลาเดี๋ยวมันเนี่ย
แม่น
บอกว่า
อยากไปนอนอยากมีโอกาสสักครั้งได้มานอนที่นี่เนาะโรงแรมนี้เนาะ
แต่
โรงแรม
ที่บอก
สวยดีล่ะ
โอ้นะครับ
แล้วก็ดู
โอ้ครับผมมีปัญญาแล้วกัน
ก็ดู
คอนโดเขาเจ้า
หรือหรือหรือสักครั้งหนึ่งกับเกาะล้านก็ได้
เออเชื่อบอก
เคยไปจักเที่ยเลยติ
เชื่อบอกเคย
อีหลีนี่
อีหลีจะไม่อยู่นี่มาไกลปีบ่เคยไป
ขนาดอยู่ไกลๆยังบ่ไปอยู่เนาะ
บ่ไป
บ่มีเวลาเนาะ
บ่กล้าบ่กล้าทางเรือแต่ยาก
เอา อ๋อ
ลูกก็ยังหยาดเลยหนังเรือลูกหยาดน้ำแหม
ย้านอยู่เคยขี่
แต่ว่าเขาว่ากินอ่าน้ำฟังคุณมันมันมันดีกว่าฟังนี้ฟังนี้ได้คุณมาสั่ง
แม่นบ่ โอ้ยใสแบบนั้นเลย ไปสี่ห้าเที่ยแล้ว
บ่เคยไปจักที
ออลาน
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่
ก็อยากไปด้วยกัน
เออสำหรับครับพี่น้องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับสำหรับคำอวยพร
ขอบ คำอวยพร
นะครับสำหรับคำอวยพรวันเกิดนะครับแล้วก็อ่ารางวัลน้ำใจ
ขอบคุณด้วยนะคะ
นะครับ แบบว่าขอบคุณบ่หวาดบ่ไหวเลยครับพี่น้องหลายแฮงที่คอยส่งกำลังใจมาให้
แม่
บ่คิดว่าสิมีคนฮักคนแพงหลายปานนี้นะพี่น้องเนาะ
แห่งอากาศเนาะ
เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องครับวันนี้สิพาไปหาซวยเขาซวยน้ำนะครับแล้วก็สิไปเข้าเฝ้าพระอินทร์นะพี่น้องเนาะแล้วคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซะนี่พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ